ขอบคุณนะคะน้องแพรวได้ของแล้วนะ ได้กินมากๆ บอกแม่ว่าน้ำหนักลงไป2 กิโล ตอนนี้เหลือ54แล้ว แม่เลยจุดเทียนฉลอง <laughs> ในการทอดปลาทอดให้กินจะได้ฉลาดฉลาด
จะเป็นไรจะเป็นนักมวยจะเป็นพระเอกไหมเนี่ย
นี่โคตรแข็งแรงเลย
โอเคพ่อเดี๋ยวยายจัดการเอ่ง
นี
ไป
กำลังใจ
เดี๋ยวยายทำ
นี
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
่ โหดทะเนาะ ส้มตำค่ะ ส้มตำจากข้างบ้าน ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่าย 2แล้ว Hi, welcome to enjoy my video clip เพื่อนบ้าน
ไว้ปั๊บไปด้วยกัน เส้นทางนั้นจะดีจะร้ายแค่มีเธออยู่เคียงข้างกายจะใกล้จะไกล ก็ไปด้วยกัน ปักหมุดไว้
ไอ้ยิงโอ้โห
มีกี่ลูกเนี่ย 1 2 3 4ตาย4
ยิงรอบนึงยิงรอบนึง
แล้วมีกี่อัน 3แล้ว4
ผู้ชายให้ยิงห้าเขา
หนึ่งสองสามยิงเลยยิงเลย
แขนยาวกับเราลูกเขาแขนยาวโอ้โหนั่นทีนั้นก็ไม่ตายแล้วยิงอ่ะพิชา
ไหนเรายิงไหมชิชา
ทำเอายิงบอสให้บอสตายดูสิ โอ้โหเอาบอสยิงพิชา
มีเด็กมาส่งของ ฮี่กับกอบฮี่กับกอบฮี่กับกอบขอบคุณค่ะ
ขี่ม้าส่งของ
นี่
เอาคนนี้
มากันกล้วย
ลงขี่ม้า
นี่
แกอยากออกจะออกวิดีโอด้วยใช่ไหม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย มาจากนราธิวาสเลยนะคะ ใช้เด็กเป็นการขนส่งค่ะขนส่งด้วยมากันกล้วย อย่างเกาะ นี่ค่ะโอ้ ยับยูยี่ไปหมดแล้วค่ะ
นี่อะไรนะ
Life is better in ปาจามาสเหรอคืออะไรอ่ะ ชุดนอนเหรอ อะไรอ่ะแขนสั้นขาสั้นชุดนอน
ชุดนอน
สงสัยเห็นว่าชอบนอนเนาะ <laughs> ส่งอันนี้มาให้ อ๋อพร้อมถุง นี่ค่ะขอบคุณค่ะพี่หยาหยามารีจับไม่ปล่อยเลยจำกันได้ไหมคะ มัมมัม
ยิ้ม
<laughs>
อะไรอ่ะคนอะไรวะยังเล่นกับต้นไม้